สวัสดีค่ะบอส อ้าวมาทำงานวันแรกตรงเวลาดีนะ เออแต่พนักงานบริษัทเราอะต้องทำประกันสังคมด้วยนะเธอโอเคใช่ไหม เธอแค่ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมแค่ครบแค่3 เดือนเท่านั้นแหละภายในระยะเวลา15 เดือนนะก็จะได้รับสิทธิ์การรักษาตามสิทธิประกันสังคมเลยไปปะ
มันจะโอเคได้ไงวะ เงินเดือนออกมาค่าใช้จ่ายก็เยอะ แล้วต้องมาโดนหักประกันสังคมอีกอะเหรอ ฉันต้องทำจริงๆใช่ปะเนี่ย จริง ทำเถอะ ทำไมเราต้องทำอ่ะ เราเสียเปรียบเยอะเลยนะเว้ย เสียเปรียบเหรอ แล้วถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา โอ๊ยฉันไม่ค่อยเป็นอะไรหรอก ฉันก็แข็งแรงดี ถ้าเจ็บป่วยแบบนี้เนี่ย ก็สามารถรักษาพยาบาลฟรีตามโรงพยาบาลที่ระบุเลือกโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ยกเว้นกรณีฉุกเฉินไปหาโรงพยาบาลใกล้เคียงได้ จากนั้นก็สำรองจ่ายไปก่อนแล้วมาเบิกทีหลัง โอ๊ยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกฉันยังเดินคล่องอยู่เลย เนี่ย แล้วถ้าเป็นแบบนี้กรณีผู้ป่วยในสามารถเบิกได้ตามที่จ่ายจริง แค่นี้เอง ยังไม่ได้เป็นอะไรฉุกเฉินขนาดนั้นหรอก อย่าชะล่าใจเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด กรณีเกิดอุบัติเหตุเบิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทีเนี้ยดีพอหรือยัง แต่ฉันว่ามันก็ยังไม่อะ อ๋อ อ๋อ แล้วยังได้ค่าทันตกรรมกรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด ไม่เกิน 900 บาทต่อปี ค่าใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ กรณีใส่ฟันเทียมแบบถอดได้บางส่วน เบิกได้ไม่เกิน 1,500 บาท กรณีถอดได้ทั้งปาก เบิกได้ไม่เกิน 4,400 บาท ทำเถอะ แล้วถ้านอนซมแบบนี้ฉันก็ไม่ได้ไปทำงานนะสิ ไม่ต้องห่วง หากจำเป็นต้องนอนรักษาตัวตามคำสั่งของทางการแพทย์ และหมดสิทธิ์ได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง ก็ยังได้รับเงินชดเชยรายได้จากประกันสังคมด้วยนะ ซึ่งเบิกได้ร้อยละ 50 ของค่าจ้างจริง โดยไม่เกินจำนวนเงิน 15,000 บาท และไม่เกิน 90 วันต่อครั้ง ไม่เกิน 180 วันต่อปี ยกเว้นป่วยเป็นโรคเรื้อรังตามกำหนด จะจ่ายให้เกิน 180 วัน แต่ไม่เกิน 365 วัน โอเคยัง ก็ดีนะ แต่ว่า หากจากไปแบบนี้ ประกันสังคมก็มีเงินให้คนข้างหลัง รับค่าทำศพไปเลย 50,000 บาท โดยจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพ รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ถ้าก่อนเสียชีวิตผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้ว 36-120 เดือน ให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย 2 เดือน ถ้าก่อนเสียชีวิตผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่ 120 เดือนขึ้นไป ให้จ่ายเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย 6 เดือน จ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ทำเถอะ
เออตกลงทำไหมเนี่ย
ทำค่ะบอส ทำค่ะ ทำตอนนี้เลยค่ะบอสคะทำตอนนี้ค่ะบอส บอสทำตอนนี้ค่ะ ทำตอนนี้ค่ะบอส บอสค่ะ